สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตหน้างานช่วงบ่ายของทีมงานช่างเทอดเนาะค่ะ อันนี้ทีมงานช่างเทอดก่อก่อตอนเช้านะคะ ก่อตอนเช้านี่ค่ะ มาถึงเที่ยงก็เสร็จไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้คือช่างเพิ่นจะก่อก่อให้พอดีก่ออิฐขึ้นไปให้พอดีกับหัวเสาเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยเข้าแบบเข้าแบบเทคานเนาะค่ะเทคานเขาเรียกว่าเทคานเททับหลังนั่นแหละเนาะค่ะนี่ค่ะแล้วค่อยจะฉาบนะคะฉาบที่หลังเนาะค่ะอันนี้ช่วงช่วงตอนเช้าก็เหมือนฝนจะตกนะคะตอนบ่ายนี่ฮ้อนฮ้อนคักเนาะค่ะสร้างว่าร้อนมากสร้างก็เลยพาเดี๋ยวอาบแต่น้ำเนาะค่ะเนาะอาบแต่น้ำเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่าค่ะ อันนี้ก็คือค่ะอันนี้ก็ก่อไปถึงนู่นแล้วนะคะไกลไกลมุมไปฮอดไกลต้นไม้ต้นนี้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือเร่งเร่งเร่งมือแบบนี่ค่ะ แทบไม่ได้พักเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ วันนี้ช่างเพิ่นว่าจะก่อด้านด้านติดกับทุ่งนาก่อนเนาะค่ะก่อด้านติดกับทุ่งนาก่อน อันนี้ก็ก่อไปแล้วเกือบเกือบเกือบไปถึงครึ่งแล้วนะคะเกือบไปถึงครึ่งแล้วพรุ่งนี้น่าจะเสร็จด้านหลังติดกับทุ่งนานี้เนาะค่ะบรรยากาศช่วงตอนบ่ายก็ค่ะขี้เมฆหลายอยู่นะคะเนาะเมฆเยอะแต่ว่าก็ร้อนเหมือนเดิมคือมันมีแดดเนาะค่ะช่วงบ่ายแดดออกตอนเช้าแดดไม่ค่อยออกเนาะค่ะแดดไม่ออกเหมือนฝนก็ตกด้วยเนาะค่ะมื้อเช้านี้แต่ว่าตอนบ่ายค่ะแดดอย่างเปรี้ยงเลยเนาะค่ะแดดอย่างอย่างแจ่มเลยเนาะค่ะนี่ค่ะอัปเดตหน้างานช่วงบ่ายของทีมงานช่างเนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้คือวันนี้เนาะค่ะจะไล่ก่อก่อนเนาะค่ะจะไล่ก่อให้ถึงหัวเสาเลยเนาะค่ะแล้วค่อยมาไล่เททับหลังอีกทีหนึ่งเนาะค่ะมาไล่เททับหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็ฉาบทีหลังเนาะค่ะอันนี้คือช่างเพิ่นจะไล่ก่อด้านหลังติดกับทุ่งนาก่อนเนาะค่ะติดกับทุ่งนาก่อนแล้วค่อยจะมาไล่แผงตรงที่หน้าข้างหน้าบ้านเนาะค่ะไล่ตรงที่หน้าบ้านอ่านี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูช่างนะคะทำงานเนาะค่ะดูบรรยากาศช่างทำงานเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือก่อมาแล้ว ถึงนี่แล้วเนาะค่ะ
ตา
ใครแน่แต่ว่ามีลมมีห่มต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ มีร่ม ร่มต้นกล้วยแล้วก็ร่มกั้งร่ม
ย่อยข้างวันน้ำมันท่าเย็น
<laughs> นี่
ใช่ไงป่ะแล้วไม่เลยที่รัฐบาลมีลมเนาะ
อ่า นี่ค่ะ ก่อมาถึงนี่แล้วเนาะ จะก่อให้พอดีเพียงหัวเสาเนาะค่ะ แล้วก็ไล่เททับหลัง
ราคาที่ทั้งบัตร
นี่ค่ะ แล้วค่อยฉาบทีหลังเนาะค่ะ อันนี้คือช่างเพิ่นจะไล่ก่อให้เต็มแผงก่อนเนาะค่ะ
รัดไว้ก็ได้บุญ
ไล่ก่อให้เต็มแผงก่อน
ยังกลัว
แล้วค่อยไปไล่แผงด้านหน้าบ้านเนาะค่ะ
ขับรัดไว้เลยจังกลัวไม่ได้
นี่ อันเลิกก่อสร้างซัก สาบรัดก่อนบ่
เออสาบแล้วจะกลัวคือน้ำหลังมาได้บ่
อืม สาบแล้วก็ก่อนน้ำหลังได้คือเดียว ค่ะ บรรยากาศ ช่วงบ่าย แดดร้อนมากนะคะ แดดร้อนมาก ช่างก็ใครแน่แต่มีน้ำอยู่เคอนะคะ นี่คันฮ้อนแน่สร้างซักกระโตนแล้วล่ะ อ่า สร้างซักกับสร้างเทิด สร้างคิงมีโดดได้ อาบแต่น้ำก๊อกบ่
สร้างสกปรกเลยเนาะ
<laughs>
สกปรกเพิ่นน่ะมันมักอาบน้ำ
อ่า นี่ค่ะ ชมบรรยากาศช่างทำงาน
ต้นนั้นแล้วปลูกมันก็เอาไปมากเลย นี่นะ
ต้นยังครับ
บักขามเป็ด หามาปลูกปลูกบ่ได้แต่ปลูกครับ
ต้นมะขามเทศ
อันนี้
มะขามเทศ
บักครับบักไอ้ลำไยอะไรนี่
ค่ะ อันนี้คือ
ปลาคนออกให้ปลาจะได้ไปไผบึกเขาปลามาเลยนะ
ฮ้อนเอา เอาเห็ดออแน่นอน นี่ค่ะ เบิ่งขี้ฟ้าก้อนเห็ด
โอ้ยอย่าว่าโอ้ยออกเขาเว้ย
<laughs> เอาเห็ดออเห็ดเพิ่งขมเนาะ เห็ดเพิ่งเพิ่งขม เห็ดเพาะ นี่ ลายเห็ด
โอ้จะหอดไล่เห็ด
<laughs> ลายเห็ด <laughs>
บ่เป็นหยัง
อันคือเอาไว้ไกลแท้กะว่าปูน
เอ้า
ห่มอยู่พี่ก็มาสมอยู่ห่มตัวเนาะ
มันไปพูดเนาะ เอาแล้วบ่กินซะ
อืม
บ้าไปเนาะ
ลากมาสมซะห่มพี่
เอาละ
คุณแล้ว เออ
นี่กันยังเกลือเด้จังหน่อย
<laughs> ไปแล้วสร้างซัก ไปลำละสร้างซัก
พูดไม่พอออกอย่าง ปลาไปหันกับหัวเกลียดลองเบิ่งเสร็จแล้วสิ
อันนี้ก็คือก่อมาเกือบครึ่งแล้วเนาะค่ะ อากาศร้อนมาก
มันเป็นไรเนาะ ตากับพ้องละเออมาทุ่มแห้งอะไรกันเลย เอาว่ามันพัดยางผงชูรสประสัท
ฮะ
ว่ามันคนไอ้ว่ามันยุ่งกัด
เอออย่างผงชูรส
เอามาท่าหนาไอ้มาเช็ดเหือนมันถึงเสือคันมาเท่ากัน นี่งับนี่งับเลย
เอามือสีไปสีมาลูบไปลูบมาก็ติดยางก็คันไปติคันคือขนบงคันยี่ๆๆคือขนบงน่ะ
เอาเทียบไปด้วย มันหวานเป็นเย็นที่ผมชูรสที่สบายเลยนะ ผมคือ ผมชูรส เปิดต้นบางเงาเข้าไปเดี๋ยวรอเบิ่งกันแล้ว
นี่ค่ะ
ต้นบางแง่วครับ
เบิ่งเบิ่งฝีมือ ในการก่อแต่ละช่างเนาะค่ะ เนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละเทคนิคแต่ละคน
คนหนึ่งขี่ได้คนหนึ่งขี่หัวเนาะ
ไม่เหมือนกัน
เอาสิ ตรงนั้นแหละที่เล่อยู่ตรงนี้แหละ
คิงโอ้คิงขี้สายช่างเทิดกับขี้สายแต่ล่ะ
คนหนึ่งขี่ได้คนหนึ่งขี่หัวเนาะมันก็บ่คือกันหรอก
ช่างเทิดกับขี้สาย ช่างซักผู้เดียวแต่มีคือหมู่ ข้างขวา
อ๋อเพราะแม่นน้ำมันเบาเนาะ
<laughs>
เนี่ยคือกู
นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะการทำงานของช่างโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิป จนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนา ค่ะ
แดดฮ้อน ทองคุยได้ทอง ไอ้คือฮ้อนกับซาสีแล้วบัดนี้ แดดฮ้อนแล้ว